สวัสดีค่ะ มาฟังกันนะคะว่าขี้เถ้ากับเครื่องเงินมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ใครที่มีเครื่องเงินเป็นสีดำ เครื่องเงินสกปรก หรือว่าเครื่องเงินเก่าไม่มีความแวววาวใหม่ นะคะ ก็สามารถนำขี้เถ้าไปล้างเครื่องเงินได้ ก็มีวิธีการทำง่ายๆดังนี้นะคะ ขั้นแรกก็คือนำขี้เถ้าประมาณหนึ่งถ้วยหรือครึ่งถ้วย แล้วก็เติมน้ำลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ จะใช้ถ้วยตวงที่เราตวงขี้เถ้านะคะ จากนั้นก็คนขี้เถ้ากับน้ำให้ผสมกัน นะให้ละลายให้ผสมกันเรียบร้อย ก็นำเครื่องเงินของเรา แช่ไว้สักประมาณหนึ่งนาที พร้อมกับใช้มือของเราขัดเครื่องเงินนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้มะนาวลงขัดด้วยนะคะ เราก็จะได้เครื่องเงินที่สะอาดแวววาว เหมือนได้เครื่องเงินใหม่เลยนะคะ นอกจากนั้น นอกจากเครื่องเงินแล้วเรายังสามารถนำเงินเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทนะคะ ที่ เป็นเหรียญที่เข้าสนิมหรือว่าเหรียญที่ดำสกปรกนำลงไปขัดได้เช่นกันนะคะ โดยวิธีการแช่ไว้หนึ่งนาที จากนั้นก็ใช้มือถูถูหรือใช้เปลือกมะนาวถูขัดขัดขัดสักเล็กน้อย เราก็จะได้เงินที่ใหม่ใสปริ้ง แล้วก็ได้เครื่องเงินที่ใหม่ใสปิ๊งสะอาดนะคะ วิธีนี้ก็ฝากเพื่อนๆลองทำดูรับประกันค่ะว่าได้เครื่องเงินที่สะอาดแน่นอนค่ะ